เรียนรู้สบู่มะละกอสู่อาชีพ
นี่แกนี่แกช่วงเนี้ยมะละกอบ้านฉันอ่ะเยอะมากเลยนะมีแต่ลูกสุกๆเลยแล้วลูกสุกๆอ่ะมันก็ตกลงพื้นเต็มไปหมดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงนี่สิ
หูยเยอะมากอ่ะ
ฉันอ่ะเอาไปตำส้มตำเอาไปแกงแล้วก็ไปทำอะไรหลายๆอย่างทั้งเอาไปแจกชาวบ้านอ่ะนะแล้วก็เอาไปขายแต่ก็ขายไม่หมดอ่ะแก
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ
งั้นเราก็เอาไปแปรรูปเป็นอาหารสิ
แล้วอะไรอะ
ก็อย่างเช่นแยมมะละกอไง
แยมมะละกอ
ลูกอมมะละกอ
ลูกอมมะละกอ
แล้วก็มะละกอแช่อิ่ม
มะละกอแช่อิ่ม
แต่ว่างานเราต้องส่งครูอาทิตย์หน้าแล้วอะดิงั้นเราไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับครูดีไหม
ไปกัน ครูคะครูคะช่วงนี้มะละกอบ้านหนูอ่ะมีมะละกอเยอะแยะเลยเราสามารถนำมะละกอมาทำอะไรได้บ้างคะ
อ๋อช่วงนี้มะละกอเยอะมากใช่ไหมคะลูกที่บ้านทั้งลูกสุกลูกดิบเลยใช่ไหมคะมะละกอนะคะมีประโยชน์มากเลยลูกเราสามารถนำมาแปรรูปอาหารได้ถ้าเราจะทำประเภทอาหารหวานนะลูกนะเราสามารถทำลูกอมมะละกอได้ ข้าวเกรียบมะละกอก็ทำได้ แยมมะละกอก็ทำได้มะละกอแช่อิ่มก็ได้นะลูกนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย สบู่มะละกอลูกเราสามารถผลิตใช้ในครัวเรือนเราได้นะคะ นักเรียนสนใจไหมถ้าสนใจนักเรียนก็มาเอาข้อมูลกับครูได้ค่ะ
โอ้โหทำได้หลายอย่างมากเลยค่ะ
งั้นพวกหนูสนใจที่จะทำสบู่มะละกอค่ะครู มาแล้วค่ะ
อุ๊ยอะไรอ่ะปังมาก
เนี่ยสบู่มะละกอที่เราได้ไปศึกษาแล้วก็ปฏิบัติมาเลยนะเนี่ยเราได้สบู่ใช้ฟรีแถมไม่ต้องซื้อด้วย
อย่า นี่เธอนี่เธอฉันมีข่าวดีจะมาบอกนะฉันใช้สบู่มะละกออ่ะทั้งหอมทั้งนุ่มมีวิตามิน A วิตามิน C ดูสิหน้าฉันใสมากเลยนะ
บ้านฉันก็ใช้กันทุกคนจ้าทั้งประหยัดไม่เสียเงินพ่อแม่ที่ชอบมากมากเนี่ยแล้วก็ป้าข้างบ้านฉันนะขอซื้อด้วยแต่นี่ไม่ได้คิดตังค์หรอกให้ใช้ไปก่อน
ถ้างั้นพวกเราอ่ะลองนำไปขายกันดีไหม
อุ้ยดีอ่ะ
งั้นปิดเทอมเราไปขายเพื่อสร้างรายได้กันปะ
อุ้ยเลิศเลิศ
เลิศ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 